สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในกิจการบทที่เจ็ดข้อที่เก้าถึงสิบหกพระคัมภีร์ตอนนี้ยังเป็นสิ่งที่สเตเฟนแก้คดีของเขาอยู่นะครับจะสังเกตในพระคัมภีร์เขาจะปฏิเสธหลายๆเรื่องด้วยกันนะครับตั้งแต่เรื่องของโยเซฟปฏิเสธเรื่องของโมเสสปฏิเสธเรื่องของพระเจ้าปฏิเสธในเรื่องของเต็นท์นัดพบหรือเต็นท์ที่ประทับของพระเจ้าเนี่ยนะครับเขาปฏิเสธหลายอย่างด้วยกันแล้ววันนี้จะเริ่มต้นจากการปฏิเสธโยเซฟด้วยกันนะครับผมอยากจะอ่านบางข้อนะครับจากกิจการบทที่เจ็ดข้อที่เก้าถึงสิบหกพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่าและบรรพบุรุษเหล่านั้นอิจฉาโยเซฟจึงขายเขาไปยังประเทศอียิปต์แต่พระเจ้าสถิตกับโยเซฟทรงช่วยให้พ้นจากความทุกข์ลำบากทั้งสิ้นทรงให้มีความชอบและมีสติปัญญาเฉพาะพระพักตร์ฟาโรห์กษัตริย์ของประเทศอียิปต์ฟาโรห์จึงตั้งโยเซฟให้ดูแลประเทศอียิปต์และทุกอย่างในพระราชสำนักของพระองค์ต่อมาเกิดการดานอาหารทั่วแผ่นดินอียิปต์และแผ่นดินคานาอันและมีความลำบากมากบรรพบุรุษของเขาจึงไม่มีอาหารยาโคบได้ยินว่ามีข้าวอยู่ในประเทศอียิปต์จึงใช้บรรพบุรุษของของเราไปเป็นครั้งที่หนึ่งพอครั้งที่สองโยเซฟแสดงตัวให้พี่น้องรู้และฟาโรห์ทรงรู้จักญาติของโยเซฟด้วยโยเซฟจึงเชิญยาโคบกับบิดาและบรรดาญาติของตนเจ็ดสิบห้าคนให้มาหายาโคบจึงลงไปในประเทศอียิปต์และท่านกับบุรุษของท่านก็เสียชีวิตที่นั่นจากพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยนะครับจะสังเกตว่าโยเซฟนั้นเป็นที่ปฏิเสธของพี่น้องแต่ว่าพระเจ้าทรงอยู่ด้วยกับท่านและพี่น้องได้รับการช่วยเหลือจากท่านพระคัมภีร์ในตอนนี้เราจะสังเกตว่าโยเซฟเป็นที่เกลียดชังของพี่น้องอย่างไงอันที่หนึ่งครับมันเกิดจากความอิจฉาของพวกเขาจากพระคัมภีร์ในตอนนี้เราจะสังเกตว่าโยเซฟนั้นถูกขายไปเพราะอิจฉาทำไมเขาอิจฉาครับเพราะโยเซฟเป็นที่โปรดปรานของพ่อตลอดเวลาพระเยซูคริสต์เจ้าเหมือนกันครับทำไมโปรหิตอิจฉาพระเยซูคริสต์เพราะพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นที่ชอบของประชาชนพวกเขาเห็นว่าพระเยซูคริสต์เจ้านั้นเป็นที่ชอบมากก็เลยอิจฉาปีลาตเองยังรู้เลยครับตอนที่ปีลาตตัดสินพระเยซูคริสต์ปีลาตบอกว่าปีลาตรู้ว่าคนเหล่านั้นอิจฉาพระเยซูคริสต์เอาละครับวันนี้เหมือนกันในการที่เราติดตามพระเจ้าเราจะมีคนอิจฉาบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าถ้าเราดำเนินชีวิตถูกต้องกับพระเจ้าเราก็ต้องมีที่อิจฉาของคนอื่นนะครับอันที่สองครับโยเซฟผู้ที่พี่น้องเกลียดชังนั้นพระเจ้าอยู่ด้วยครับแม้ว่าโยเซฟจะเป็นที่เกลียดชังของพี่น้องแต่พระเจ้าอยู่ด้วยกับเขาขอเพียงพระเจ้าอยู่ด้วยกับเราครับต่อให้ใครจะเกลียดเราก็ไม่เป็นไรเพราะพระคัมภีร์บอกว่าโยเซฟนั้นพระเจ้าอยู่ด้วยงานทุกอย่างที่เขาทำนั้นจำเริญขึ้นจนกษัตริย์เป็นยังไงครับแต่งตั้งให้ดูแลประเทศอียิปต์ดังนั้นเองคนที่มีพระเจ้าอยู่ด้วยเนี่ยนะครับต่อให้คนอื่นเกลียดชังไงก็ตามพระเจ้าก็จะอวยพรเขาจะสังเกตว่าท่านสเตเฟนยกเรื่องนี้เนื่องจากว่าพระเยซูคริสต์เป็นที่เกลียดชังของคนอื่นครับแต่พระเจ้าก็อวยพรพระองค์พันธกิจที่พระองค์ทรงทำการรักษาคนการสอนก็เป็นที่รักของประชาชนประการที่สามครับพี่น้องได้รับการช่วยกู้และการดูแลจากโยเซฟจะสังเกตในข้อสิบ สิบเอ็ดนะฮะจะสังเกตว่าโยเซฟเนี่ยนะครับได้ช่วยเหลือทั้งครอบครัวครับยาโคบได้เข้ามาตอนแรกเนี่ยยาโคบไม่รู้ว่าโยเซฟเป็นผู้ใหญ่เป็นโตที่นั่นยาโคบก็เข้ามาพึ่งโยเซฟและโยเซฟก็ได้ให้ พี่น้องทุกคนนะครับรวมทั้งพ่อและก็พี่น้องญาติทั้งหมดเจ็ดสิบห้าคนได้อยู่ในประเทศอียิปต์เราจะสังเกตในพระคัมภีร์ตอนนี้พระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยนะครับก็เหมือนกันครับพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ช่วยกู้คนจำนวนมากมายพระองค์ทรงช่วยกู้พวกเขาแม้พวกเขายังไม่ทราบว่าพระองค์เป็นยังไงแต่สุดท้ายพระองค์สำแดงตัวให้กับเขาและพระองค์ทรงช่วยกู้เขานั่นแหละครับอิสราเอลจำนวนมากมายไม่รู้เรื่องพระเยซูคริสต์พระองค์ช่วยกู้เขาพวกสาวกเองก็เช่นเดียวกันพระองค์ช่วยกู้พวกเขาและเขาก็ติดตามพระองค์วันนี้นะครับโยเซฟเป็นที่พี่น้องเกลียดชังเพราะความอิจฉาแต่พระเจ้าอยู่ด้วยและพี่น้องได้รับการช่วยกู้จากเขาวันนี้พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นแบบอย่างกับเราขอให้เราเลียนแบบพระองค์ครับใครจะอิจฉาขอให้เพียงพระเจ้าอยู่ด้วยและเราจะกลายเป็นพระพรให้กับคนอื่นมากมายพระเจ้าอวยพรครับ